นะครับ โดยการแข่งขันทั้งหมดนะฮะ6 นาทีกับ2 รอบ
6 นาที 2 รอบนะครับสำหรับรุ่นนี้ 65 cc ครับ อายุไม่เกิน 12 ปี
6 นาทีนี่โหดนะสำหรับเด็กอายุไม่เกิน 12
นี่นักแข่งหลายคนก็ลง 2 รุ่นแล้วนะฮะ
เดี๋ยวท่านจะบอกว่าโอ้โห12 รอบเราขี่กัน2 รอบเรายังแย่นะเด็ก12 รอบเนี่ยโอ้โหรอบหนึ่
30 วินาทีครับ
งนี่รถใหญ่ยัง58 วิแล้วรถเล็กนี่คิดดูแล้วกันนะครับ เอาละครับเราจะมาชมพร้อมๆกันนะครับในโค้งแรก ของการแข่งขันนะครับ กับ65 ซีซีอายุไม่เกิน12 ปีครับ เราใช้เวลาครับเวลาเราฟิตร่างกายวิทยาศาสตร์ทางการกีฬาเขากำหนดในว่าต้องยืนระยะได้กี่นาทีกี่นาทีครับ เอาละครับออกสตาร์ทมาแล้วครับจะเห็นตอง5นะครับธนวัฒน์มีผิวขึ้นนำมาก่อนครับแล้วก็เป็นจริงนะครับถ้ามี holeshot นี่รับไปแล้วนะครับโอ้โห ก็เป็น holeshot โค้งแรกครับโอ้ธนวัฒน์มีผิวตามด้วยต้นกล้าชนกรครับ65 ซีซีนะครับชนกรบุญส่งครับหมายเลข77นะครับเรามาดูอันดับที่3ครับชิษณุพงษ์เอี่ยมเพชรเพ็งนะครับหรือเปล่าเดี๋ยวรอภาพใหญ่ๆแล้วก็เป็นในส่วนของเทพชินภาคินตึกหากิจนะครับ ชัวร์ครับอ้าว ดูตรงนี้ครับ ดูกันก่อนนะครับ108ดูครับ77ต้นกล้าชนครนะครับ46ชิษณุพงษ์108นะครับพรชลดนัยวงบุญชูตามด้วยโชกุนบ้านค่ายครับรัชนนท์วิเวกแววแล้วก็154นะครับ นี่เลยนะฮะ ยาวมาเลยครับตอนนี้ เรามองเห็นในจอของเราเราจะเห็นนะครับว่ากล้องของเราไม่ได้จับอยู่ผู้นำนะครับให้รู้ว่าในตำแหน่งที่3 4 5ตอนนี้ผู้นำครับตอง5ที่2ต้นกล้าที่3ชิษณุพงศ์มังกรบาสักครับที่4นะฮะ นี่เลยฮะสำหรับเข้ากล้อง108พรชลดนัยครับเป็นตำแหน่งที่4ครับ108โชกุนบ้านค่ายเป็นที่5นะครับ รัชนนท์วิเวกแววนะครับหมายเลข22นะครับเป็นตำแหน่งที่5ตอนนี้เอา5ดับก่อน5ดับก่อนนะครับ เรามาดูกันนะครับกล้องของเราจับอยู่ที่อันดับ3กับ4ครับ108นะครับเข้ากล้องพรชลดนัยพวงบุญชูนะครับตามหลังในส่วนของนักแข่งของหมายเลข46ฮะมังกรป่าสัก มาจากป่าสักชนสระบุรีครับ นี่เลยฮะ ป่าสักชนละสิทธิ์แล้วครับ โดยมีโค้ชแหลมดูแลอยู่ตลอดนะครับสำหรับเด็กคนนี้ชิษณุพงษ์เอี่ยมเพชรเพ็งครับ ยาวมาเลยทีเดียวครับนี่ฮะเป็นเด็กสระบุรีคนหนึ่งครับ สำหรับทูนเซอร์วิสมวกเหล็กทีมนะฮะ ธนวัฒน์มีผิวฮะ น้องโอ๊ต ซ้อมทุกวัน ยกน้ำหนักทุกวัน แล้วก็ต้นกล้าชนกรครับ นี่ก็ไปแข่งนิวซีแลนด์มาแล้วนะครับสำหรับหมายเลข77ต้นกล้าชนกรโอ้ยมีตกระนาดด้วยนะครับมีตกระนาด ชิดสนุพงษ์นะฮะ มีตกระนาดลงไปด้วยนะครับเอาแล้วครับหมายเลข77นะครับตามด้วยชิดสนุพงษ์แล้วก็ เขากองพรชลดนัยแล้วก็ในส่วนที่5นะห่างมาก ห่างมากครับ1 2 3 4 5ต้องบอกว่าหมายเลข22นี่ตอนนี้มองไม่เห็นว่าอยู่ตำแหน่งที่เท่าไหร่สำหรับรัชนนท์วิเวกแววอยู่ตำแหน่งที่5นะครับ โอ้โหต้องบอกว่าเกมการแข่งขันนี่เปลี่ยนมาโดดขึ้นมาโอ้โห โดดแซงเลยนะครับ ชิดสนุพงษ์เอี่ยมฤทธิ์เพ็งนี่โหดเหลือเกิน โดดตัดหน้าด้วย บ้าไม่มีเมตตาเลย เมตตาไม่มีสำหรับเพื่อนเลย โอ้โห46โดดขวางหน้าต้นกล้าชนกรเลยนะครับยอมได้ไงครับต้นกล้าชนกรคุณนวัชชัยคุณพ่อบอกว่านี่ฮะขึ้นมาเป็นที่2ฮะ46ขึ้นมาเป็นที่2นำอยู่คือตอง5ครับ โอธนวัฒน์มีผิวนะฮะแล้วก็ตามด้วยชิสนุพงษ์เอี่ยมฤทธิ์เพ็งต้นกล้าชนกรครับ
46 แล้วก็ที่ 17ครับ
77ที่3นะครับ
77ที่ 3
แล้วก็ที่ 4หมายเลข108ครับพรชลดนัยพวงบุญชู หรือว่าเข้ากล้องครับขี่ดูฮะโอ้โหรุ่นนี้ขี่ดู คนนี้เนี่ยต้องบอกว่าเหรียญเงินนะกีฬาเยาวชนแห่งชาติ และอันดับที่4นะครับหมายเลขอันดับที่6นะครับทีจุธาหาวาแล้วก็อันดับที่7นะครับหมายเลข114เศรษฐพัฒน์สมนานะครับแล้วก็ที่8หมายเลข31ครับชานนท์เลื่อนรวยที่9หมายเลข10ฟีฟ่าที่10นะครับหมายเลข13ภูมิพัฒน์ชื่นชอบ ตามลำดับนะครับผมก็รายงานตามลำดับที่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับอาจารย์ครับ
ครับแล้วก็คือลำดับการแข่งขันนะครับ ตอนนี้ก็ยังคงเรียกว่าโอ้โห อะไรก็เกิดขึ้นได้เสมอแต่ตอนนี้นะฮะนำโดยตอง5นะครับ ที่2หมายเลข46นะครับที่3หมายเลข77นะครับที่4ก็อันดับ4จะเป็น44 108นะครับ108นี่คือรุ่น65 cc ครับ
72นี่โดนน็อกรอบไปแล้วนะครับ72จางเซียนหาวนักแข่งจีนโดนน็อกรอบยังเด็กครับจางเซียนหาวอายุน้อยมาหาประสบการณ์เมืองไทยฮะ เมืองจีนมันหายากครับ <laughs> มันห่างไกลฮะเมืองแต่ละเมืองไปแข่งทีไกลครับเขาก็เลยบอกว่าโอ๊ยเมืองไทยดีกว่าขับ มาหน่อยเดียวก็สิบล็อกแล้วขับไปหน่อยเดียวก็ลงแม่น้ำโขง <laughs> มีแต่สกายวอล์ก แข่งไม่ได้เอาละครับเรามาชมการแข่งขันกันต่อนะครับในจอของเราจะเห็นตำแหน่งที่1 2 3 4นะครับโดยตำแหน่งที่1นำยาวมาอยู่คือหมายเลข25ธนวัฒน์มีผิวครับแล้วก็ตำแหน่งที่2นั้นเป็นหมายเลข46ครับอาจารย์
ใช่ครับ
ชิดสนุพงษ์เอี่ยมเพชรเพ่งครับและตำแหน่งที่3หมายเลข77ครับต้นกล้าชนกรบุญส่งคนนี้ครับ ยังเริ่มแรงขึ้นมาแล้วครับต้นกล้าชนกรเริ่มร้อน
เริ่มร้อนไรเข้ามาแล้ว
เครื่องดีเซล เริ่มร้อนแล้วเริ่มร้อนแล้วแล้วก็ตามด้วย น้องก้องพรชลดนัยครับ ในตำแหน่งที่4นะครับ พรชลดนัยพวงบุญชู ตำแหน่งที่4ครับ ส่วนตำแหน่งที่5เนี่ยยังมองไม่เจอเลยนะ เห็นธุรกิจสินเทอร์โบ คงไปคนละรอบเนาะ คงจะคนละรอบเพราะว่าหมายเลข22รัชนนท์วิเวกแวว498คงไม่ใช่ เนาะอ๋อ498เหรอไม่ใช่นะสองกันนี้ไม่ใช่นี่ฮะ22อยู่นี่22ไปแล้วฮะคนละรอบกันนะครับเอาแล้วครับ ทีนี้ก็เริ่มมีนอกรอบแล้วทีนี้ความสับสนของสมองเริ่มมาเลยครับ ความสับสนของสมองเริ่มมา
เอาละครับ
นอกรอบเลยฮะอาจารย์
นอกรอบตอง8 เรียบร้อย
นอกรอบ 77อันดับที่3ครับ
ครับ
เราจำตำแหน่งเก่าไว้ก่อน ประเดี๋ยวผิดค่อยแก้ตัว ถูกต้องมาก่อนนะเดี๋ยวผิดแก้ตัวใหม่46อันดับที่2ครับ ในสมองเราเอ้าเดี๋ยวอาจารย์ อันนี้อะไรตอง8 อ๋อ
ตอง8 ตัวนอกรอบไปแล้ว
คนละคันกันครับ
ครับ
เอาละ
นอกไปแล้วครับ
สมองเราเริ่มเบลอร์ครับ46ครับอันดับ2 77อันดับ3นี่อันดับ2ครับ46อันดับ3 77ครับเปิด เด็กน้อยให้รุ่นใหญ่เข้าไปก่อน เพราะว่าเขาขี่รุ่น50ครับชุดเนี้ยเขาต้องค่อยๆฝึกขึ้นมาเรื่อยๆครับอาจารย์ เรามาดูครับชิสนุพงษ์เอี่ยมเพชรเพ็งครับมังกรบาสักเป็นตำแหน่งที่2ครับอาจารย์ครับ
ครับ
แล้วก็ที่3นั้นก็เอา
อีกหนึ่ง
รอบสุดท้ายแล้ว
รอบสุดท้ายแล้วนะครับ
รอบ final แล้ว
ธนวัฒน์มีผิวครับยังคงนำอยู่นะครับหมายเลขตอง5นะครับ
โอ้โห เขาเรียกสมรักน้อยเพราะว่าขี้คุย
สมรักน้อย
ฮะ
ไม่ได้โม้ไม่ได้โม้ไม่ได้โม้ ไม่ได้โม้นะไม่ใช่คนโม้
จากทูนเซอร์วิสนะได้เหรียญทองด้วยนะเนี่ย
นี่
เป็นนักแข่งเหรียญทองด้วยนะ แข่งเหรียญทองกีฬาเยาวชนแห่งชาติด้วยเพิ่งบรรจุเป็นปีแรกนะฮะเพิ่งบรรจุเป็นปีแรก ยาวมาเลยทีเดียวครับตอง5โอ้เห็นไหมที่2ห่างมากเลยนู่นนะที่2ที่1ยาวมาเลยครับโอ๊ตธนวัฒน์มีผิวครับ ทูนเซอร์วิสพวกเหล็กทีมครับ ของโหน่งตกก่อนสร้าง ยาวมาครับ อีกไม่กี่เมตรแล้วครับ อีกไม่กี่เมตรแล้ว นี่ครับตอง5โอ๊ตธนวัฒน์มีผิวครับ นำแบบสบายแล้วครับขี่ safe แล้วฮะตอนนี้
แล้วก็เข้าโค้งสุดท้าย
ยังฮะ
ยังนะ
ยัง
ยังเข้าแล้วโอ
เอาของสุดท้ายจริงอ่ะโอ้อาจารย์นี่แม่นนะโอ้ผมนี่เบอร์ไปแล้วแล้วก็ที่2เข้ามาหมายเลข46ครับพิษณุพงศ์เอี่ยมเพชรเพ็งครับ
้ ผมบอกเข้าโค้งสุดท้าย นะ ครับ
และที่3ครับต้นกล้า
77ครับ
ชนกรบุญส่งครับ
ต้นกล้า
ทีอาทีมครับและที่4 108เดี๋ยว 108มาไม่มา
ไป เดี๋ยว ยังไม่มา
มาครับ
มาแล้ว <laughs> มาแล้วครับ
มาครับมาครับนี่คุณพ่อแล้วก็ช่างช้างสุรินทร์นะฮะ
ครับ
ดูแลในเรื่องของรถช่างช้างสุรินทร์แล้วก็คุณพ่อก็พาไปเรื่อยนะฮะไปโน่นไปนี่ครับ
ครับ
ขอบคุณอีกครั้งครับเดี๋ยวผลอย่างเป็นทางการเรารายงานอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณในส่วนของผู้สนับสนุนครับการกีฬาประเทศไทยกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติครับสมาพันธ์กีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทยและสมาคมกีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทยครับรถจักรยานยนต์ฮอนด้าครับน้ำมันเครื่องอิเดมิสึผลิตภัณฑ์ยางพิลารี่ผลิตภัณฑ์ยางบริดสโตน